สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยาเรนจะมาอยู่ในช่วงแนะนำตัวเองนะคะ ก่อนอื่นยาเรนต้องบอกก่อนนะคะว่ามันก็เขินๆนิดนึงนะคะ ที่จะมาแนะนำตัวเอง เพราะว่ายาเรนก็ไม่ใช่คนดังอะไรเนาะคิดว่ามันอาจจะไม่ค่อยมีคนสนใจเท่าไหร่แต่ยังไงเราทำช่อง YouTube เป็นของตัวเองแล้วก็ต้องมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้บ้างอะนะคะ เพื่อถือว่าเป็นการให้เกียรติคนดูแล้วกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ทำไมถึงใช้ชื่อยาเรนแล้วเป็นชื่อที่พ่อแม่ตั้งมาตั้งแต่เกิดหรือเปล่า คือก่อนอื่นนะคะ ชื่อภาษาไทยไม่ใช่ยาเรนนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าอ้อค่ะ ส่วนชื่อจริงคือจุฑาทิพย์นะคะ แต่ทำไมถึงใช้ชื่อว่ายาเรนใช่ไหมคะ ตั้งแต่ยาเรนย้ายมาอยู่ตุรกีก็สามีก็ตั้งชื่อให้นะคะว่ายาเรน ด้วยความที่มันเรียกง่ายนะคะ ส่วนคำว่าอ้อใช่ไหมคะ คนตุรกีเขาออกเสียงไม่ได้นะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นชื่อที่ใช้เรียกง่ายๆแล้วกันนะคะ ไม่ได้ตั้งใจว่าอุ้ยฉันมาอยู่ต่างประเทศแล้วฉันต้องเปลี่ยนชื่อนะคะ ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ เพื่อความสะดวกในการเรียกชื่อแล้วกันนะคะค่ะ มาอยู่ตุรกีตั้งแต่เมื่อไหร่ใช่ไหมคะ <laughs> ยาเลยมาอยู่ตุรกีตั้งแต่ปี 2013 นะคะ ปีนี้ก็เข้าปีที่ 8 แล้วค่ะ ตอนนี้มีลูกสาวหนึ่งคนนะคะ ชื่อเมลิซ่าค่ะ หรือถ้าเรียกชื่อเล่นเป็นภาษาไทยก็ลิซ่าก็ได้ค่ะง่ายๆนะคะ ตอนนี้ได้ 1 ขวบกับใกล้จะ 3 เดือนแล้วค่ะ ยาเรนเป็นคนที่ไหนใช่ไหมคะ ยาเรนเป็นลูกครึ่งนะคะ <laughs> ยาเรนเป็นลูกครึ่งค่ะ เป็นครึ่งกำแพงเพชรกับครึ่งยโสธรนะคะ <laughs> ยาเรนเป็นคนอีสานเลยนะคะ เป็นคนอีสานโดยกำเนิด แต่ตอนเกิดนี่ยาเรนเกิดที่กำแพงเพชรนะคะ แล้วก็ใช้เวลาที่นั่นประมาณ 7 ขวบนะคะ ประมาณช่วงป.1 นี่แหละค่ะ ก็ได้ย้ายไปอยู่ที่ยโสธรที่บ้านแม่นะคะ จากนั้นก็ไปอยู่ที่ยโสธรเลยค่ะ แล้วก็เริ่มเรียนรู้ภาษาอีสาน จากนั้นก็ใช้ภาษาอีสานมาตลอดเลยค่ะ แต่ก็จะเป็นการใช้ภาษาไทยพูดคุยกับพ่อซะมากกว่าค่ะ ส่วนทางแม่นี่ก็จะใช้ภาษาอีสานเป็นหลักนะคะ ดังนั้นยาเรนพูดภาษาอีสานคล่องมากค่ะ <laughs> คิดยังไงถึงมาทำช่อง YouTube ใช่ไหมคะ ก่อนอื่นต้องเท้าความก่อนนะคะว่ายาเรนคิดจะทำ YouTube มาตั้งแต่เมื่อสักประมาณ 3-4 ปีที่แล้วนะคะ ตอนนั้นคุยกับสามี แต่ว่าก็ไม่ได้ทำสักที ตอนนั้นตั้งใจว่าสามีทำสักช่องหนึ่งส่วนเราก็ทำช่องหนึ่ง สามีก็จะทำเกี่ยวกับเวลาเราไปเที่ยวเมืองไทยอย่างเงี้ยค่ะ โชว์ความเป็นไทย ส่วนยาเรนก็จะโชว์ความเป็นตุรกีวิถีชีวิตที่อาศัยอยู่ในตุรกีนะคะ แต่ว่าเราก็ผัดวันประกันพรุ่งไม่ได้ทำสักทีค่ะ จนมาวันหนึ่งนะคะยาเรนก็คิดว่า เอ๊ะ เราควรจะทำได้สักทีแล้วนะ เพราะว่าคือถ้าเราไม่ลงมือทำอะไรมันก็ไม่เกิดใช่ไหมคะ ดังนั้นยาเรนก็เลยคิดว่าเราควรจะทำและมันจะเป็นยังไงก็ไม่เป็นไรว่าแต่ว่า ว่าแต่ว่าเราได้ลงมือทำสิ่งนั้นค่ะ นี่แหละค่ะ ก็เลยเกิดเป็นช่อง YouTube ของยาเรนนะคะ แล้วทำไมช่อง YouTube ยาเรนถึงใช้คำว่า Happy Mommy ยาเรน in ตุรกีใช่ไหมคะ ก่อนอื่นตอนแรกที่ยาเรนทำช่องใช่ไหมคะ ยาเรนก็คิดว่าเอ๊ะ จะใช้ชื่อว่าอะไร เพราะตอนนั้นเหมือน พอคิดว่าจะทำก็คือทำเลยนะคะ แบบว่าไม่ได้รอเลย ตอนนั้นก็คิดว่าจะทำแล้วก็เลยไปใช้ชื่อว่าอะไรนะHappy with สะใภ้ตุรกีนะคะ ซึ่งตอนแรกเราก็ไม่ค่อยชอบชื่อนี้เท่าไหร่นะคะ แล้วเราก็เลยไปปรึกษาเพื่อนที่รู้จักคนหนึ่งนะคะ ว่าตอนนี้เราจะทำ YouTube นะช่วยคิดชื่อให้หน่อยสิ เพราะว่าชื่อที่เราทำอ่ะเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่เราอยากได้ชื่อที่แบบว่ามันเรียกง่าย ๆ สามารถ จำได้ง่ายๆอะค่ะ เป็นชื่อแบบ basic basic ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนเขาก็เลยแนะนำมาว่าเป็น Happy Mommy Happy Mommy ยาเรน in ตุรกีนะคะ แต่ยาเรนไม่ค่อยชินคำว่า mommy ยาเรนไม่ใช่คนเก่งภาษาอังกฤษนะคะคำนั้นยาเรนไม่เคยใช้ ยาเรนก็เลยคิดว่าเป็น mommy ดีกว่าเนาะเป็นคำง่ายๆที่ยาเรนใช้ประจำนะคะ mommy ก็เลยเป็น Happy Mommy ยาเรน in ตุรกีค่ะ ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ยาเรนอายุ 28 ปีย่าง 29 ปีนะคะ ยาเรนมาอยู่ตุรกีตั้งแต่ประมาณอายุ 20 ปีอะค่ะ ถือว่าเด็กมากๆเลยเนาะ และอีกอย่างคือยาเรนอาศัยอยู่บ้านเดียวกันกับพ่อปู่แล้วก็แม่ย่านะคะ ถ้าเกิดมีโอกาสยาเรนจะมาทำคลิปเล่าประสบการณ์การอาศัยอยู่บ้านเดียวกันกับพ่อปู่แม่ย่านะคะ สุดท้ายยาเรนต้องขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดติดตามให้ยาเรนนะคะ ถือว่าเป็นกำลังใจให้ยาเรนมากๆเลยค่ะ คือก็ไม่คิดว่าจะมีคนเข้ามาดูนะคะ ตอนที่ทำแรกๆ ถึงมันจะเป็นยอดวิวที่น้อยนิดนะคะ แต่ว่ามันก็ทำให้ยาเรนมีความสุขนะคะ ถือว่าเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะ ยังไง ช่วยเอ็นดู และก็เป็นกำลังใจให้ยาเรนได้ทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม แล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ยาเรนด้วยนะคะ อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ยาเรนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย